คลิปนี้พวกเราจะมาพักผ่อนกินหมูกระทะกัน
ขอกินน้อยๆละกันนะ เดี๋ยวอ้วนนะ
ใครดูแล้วหิวอย่าลืมไปหาอะไรกินกันนะ
พวกแล้วเก็บ
เลียน
หลาม
วันนี้พวกเราจะมากินหมูกระทะกันนะ
เย้
เย้
ช่วงนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์นะพวกนายนะก็เลยจะพามาพักผ่อนกินหมูกระทะกันนะ
อะไรของนายเนี่ยเจ้ากบฉันกำลังจะลดความอ้วนมาพากินอะไรอ้วนๆอีกเนี่ย
เมื่อวานนายยังกินไก่ เค เอฟ ซี อยู่เลยฉันเห็น โอ้นายอย่ามาโม้เลยดีกว่า
เนี่ยพวกนายว่าบรรยากาศแบบนี้ก็ประมาณนี้เลยนะ มีคำว่า Welcome to สงกรานต์ Festival ด้วยนะ เอ
อ้าวโอ้ยแล้วไหนน้ำอะอยากเห็นน้ำ
๊ นี่ไงน้ำนี่
นี่ไงอย่าน้ำอ่ะ
อ๋อไม่เย็นเลย
เออ
แล้วพวกนายจะขอล้างตูดแป๊บนึงตูดเปื้อน
ไม่
เดี๋ยวเรามากินหมูกระทะกันเลยนะพวกนายที่ร้านนี้เลยว่า Bangkok Dinner ตรงนี้
โอ้ร้านอย่างหรู
มาดินเนอร์กันดีกว่าทุกคน
โดยที่ร้านนี้คือมีดีทุกอย่างยกเว้นตะเกียบนะ เขาให้เอามาจากบ้านเองเว้ยนี่
อาจจะเป็นการป้องกันโควิดก็ได้นะเจ้ากบ
เออ ก็จริงนะ
แล้วเราจะนั่งไหนดีล่ะเนี่ย
เออนายจองโต๊ะไหนไว้อะจะเกิบอะ
คือร้านนี้นั่งตรงไหนก็ได้เลยที่ว่างๆเว้ย
นั่งพื้นได้ไหมอ่ะ
โอ้โหย
เออแล้วแต่นายเลย
ตรงนี้เป็นส่วนของเนื้อวัวนะทุกคนครับไหนลองดูซิมีอะไรบ้าง โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ว้าวเนื้อสไลด์
ว้าว
หยิบไม่ได้ด้วยต้องเติมอ่ะ
โอ้โห นี่มันแพงขนาดนั้นเลยใช่ไหม
สงสัยเป็นของเกรดพรีเมียม
เออ งั้นเรามากินของที่มันแบบฟรีๆดีกว่านะทุกคน นี่ พวกนี้มีเนื้อตรงนี้อยู่ด้วยนะนี่
เรากินหมูธรรมดาก็ได้
เออ นี่หยิบมาให้หมดเลย อะไรไม่รู้เป็นอะไร มีกุ้งด้วยทุกคน โอ้โห สมจริงมาก อาร์ตี้เต็มแล้วครับผม
เอาเท่านี้ก่อนละกันนะกินมากกว่านี้เดี๋ยวจะอ้วนนะ
โอ้โหย
เยอะกว่าฉันเลยฉันมีแค่เต้าหู้อย่างเดียว
เนี่ย
เออฉันหยิบไปอย่างเดียวเองเนี่ย
พวกนายกระทะส่วนหนึ่งเป็นของฉันนะพวกนายกินด้วยกันไปเลยอ่ะ
โอ้ย จริงๆไอ้เลยชอบว่านายควรกินเก่งๆแบบฉลามมันนะจะได้อ้วนๆมากนะเว้ย
ฉันไม่อยากอ้วนเหมือนฉลามมาดีประเด็น
เรามาเริ่มกินเลยพวกนายโดยที่การกินก็คือกินแบบปกติเลยนะนี่ เอาของใส่ตรงนี้เลย
อ๋อฉลามแบ่งฉันเลยดิฉันวางเต้าหู้ได้แค่สองชิ้นเอง
อ่า
อ้าวกินน้อยๆจะได้กินนานๆไง
เออไหนลองชิมตับนี้ดูซิทุกคนงั้มหัวอร่อยสดชื่น
โอ้
รสชาติเหมือนตับเลยพวกนาย
มันก็ต้องเป็นตับสิเจ้ากบนายกินตับอ่ะ
เออตับจะเป็นรสชาติเหมือนหมูได้ไง
กินเลยทุกคนแง่มหยิบหมูชิ้นนี้มาเลยนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจิ้มน้ำจิ้มด้วยเป็นน้ำจิ้มนี้แล้วกันนะนี่จิ้มแบบนี้ แล้วก็รับประทานได้เลยแอบ
ขอยืมน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยนะเจ้ากบ
จิ้มน้ำจิ้มด้วย
เอาไปได้เลยเอาไปได้เลยนี่ฉันเอามาแต่ฉันไม่ได้เอาของทะเลมาเลยนะ
ฉันกินกับของคาวปกติเนี่ยแหละ
โอ้ปลาฉลามกินน้ำจิ้มซีฟู้ดมา
โอ้ เออเหลือจะเชื่อ
เอออันนี้คืออะไรวะเนี่ยสีน้ำตาลตรงนี้เห็ดหูหนูอะไรแน่
ไม่รู้เหมือนกันนะฉันคิดว่ามันเป็นปะการังนะ
ไม่
เดี๋ยวใครก็กินปลาการังอ่ะกินน้ำโค้กมากนะคนครับเริ่มคอแห้งแล้ว
ว้าวว้าว
สดชื่นนั่นแหละคือใครอยู่ข้างหลังแล้ววะนั่นแน่
มีคนด้วยอ่ะ
โอ้นายไม่เห็นเลยไงในหลังฉันนี่ไหนลองไปดูซิสวัสดีครับคุณคือใคร ฉันสตาฟเฟสสตาฟเฟสแปลว่าอะไรวะคุณปิงปิงอะเนี่ยเหมือนว่าคนนี้จะมี quest ให้เรานะไว้พวกนายคือการกินบุฟเฟ่หนึ่งร้อยครั้งเหรือ
quest สุดถนัดเลย
เออง่ายจริงๆ
เออ ไหนฉันลองกินนี่ดูซิเป็นการกินหนึ่งร้อยครั้งหรือเปล่าลองกินดูเพิ่มไหมอ๋อคือกินร้อยชิ้นนะประมาณนั้นแหละ
ว้าว
โอ้โห
ไม่แต่พวกนายดูสิกระทะมันแบบไม่ได้สมจริงมากเลยนะนี่โหคนทำเกมได้ดีมากเลยเว้ย
ใช่มีความเกรียมเหมือนของจริงเลย
โอ้
โอ้ ขูดกินเลยอันเนี้ยไขมันน้อยสุดแล้ว
แต่มะเร็งนี่เต็มเลยนะ
จะเกือบฉันอิ่มแล้วอ่ะกินน้ำ
โอ้ยนายกินแป๊บเดียวเองนะเอเลี่ยนนะ
โอ้ทำไงได้อะก็เพราะฉันรับได้แค่นี้ อ้าวดนตรีสด
โอ้โห นายจะขึ้นไปร้องเพลงเหรอเจ้ากบ
เอ โอ้ยฉันลองไม่เป็นหรอกนะไหนลองขึ้นไหมเอามันขึ้นไม่ได้ด้วยแหวะไปปวดไม่ได้เลย
เฮ้ยกะจะขึ้นเวทีซะหน่อยโถ
เออเหมือนเจ้าของเกมเขารู้ว่าเราต้องมาป่วนแน่นอนนะครับ
เออ
โอ้ยเอเลี่ยนดูดิในนี้มีห้องน้ำว่ะบางทีนายอาจจะไปปลดทุกข์เพื่อให้กินได้เพิ่มนะเว้ย
เฮ้ยเออเนี่ยที่ฉันรอคอย
ไหนลองดูซิสามารถปลดทุกข์ได้ไหมเนี่ย
เอาลองเข้ามาดูเลย
อ๋อทำอะไรไม่ได้นะคนล้างมือได้ไหมอ๋อล้างมือมีน้ำอยู่
ว้าว
ตอนนี้เล่นกันนะเข้าห้องน้ำทุกคนแอบดูสิ
อย่าอย่าแอบดูว้าว
อุนจิเอเลี่ยนเป็นไงอ่ะขอสังเกตหน่อยสิ
โอ้อย่าสงสัยเลยนะ
อันนี้คือหน้าคนปลดทุกข์หรือหน้าคนอมทุกข์วะเนี่ย ไอ้เรื่องกินไหมโคก
เฮ้ยนายให้แบบนี้เลยเหรออ้ายโอ้
ว้ายเป็นไรไหม
ฉันเบ่งอยู่
โอ้โหเบ่งได้รุนแรงแม่งกินต่อหน้า
โอ้แล้วมากินตรงนี้
ไหนดูห้องน้ำผู้หญิงสิทุกคนนี่ไม่ได้ลามกนะแค่จะมาดูเฉยว่ามันเป็นยังไงบ้างอ๋อก็เป็นแบบปกติเลยนะเหมือนว่าจะมีสารอยู่ตรงข้างๆห้องน้ำด้วยหัวร้อนมากเลย
เฮ้ย
เอเล่นนายระวังนะว่าจะมีคนมานั่งกับนายนะ
โอ้คนหัวรุกหมดแล้ว ปลดทุกข์เรียบร้อย
เจ้ากบ นายได้กลิ่นอะไรหรือเปล่ากลิ่นเหม็นๆน่ะ
ฉันพร้อมกินต่อแล้วจะเกิบอ่ะ
โอเคงั้นกินเลยนะอืม
สดเลย
เออ อิ่มสบายท้องดีจังเลย
โอ้ยคนแน่นท้องเลยตอนนี้
เออฉันก็แน่นเหมือนกันนะโอ้ยเดินไม่ไหวแล้ว
กินข้าวต้องกินหวานเดี๋ยวเราไปหาของหวานมากินกันดีกว่านะเว้ย
โอเค
จัดไปเลย
แต่ว่าตอนนี้คือไปเรียกคนมาเก็บโต๊ะด่วนเลยจานเต็มเลยนี่โอ้ย
เออ
แอ
เก็บให้หมดเลยครับ
โหเทพมากเก็บโดยไม่มีถือเลยไง
<laughs>
ตรงส่วนของหวานนะพวกนั้นนะก็จะมีเป็นไอศครีมตรงนี้เว้ยเดี๋ยวเรามาตักไอศครีมกินกันดีกว่า นี่
โอ้โห
มีหลายรสชาติเลยนะเว้ยมีเป็นอะไรเนี่ยรสโอ้โหมะนาวสตรอเบอรี่วานิลาช็อกโกแลตชีสโอ้โห
โอ้ฉันขอกินชาเขียวละกัน
ฉันขอช็อกโกแลตละกันนี่ฉันชอบมากช็อกโกแลตนี้โอ้โหดูฉลาม
อ๋อดูของฉลามสิจะเกิบอ่ะ
นายจะเปิดร้านขายไอติมแล้วไงวะรสชาติช็อกโกแลตของร้านนี้นี่คือแบบเหมือนช็อกโกแลตที่ฉันเคยกินเลยนะเอ เดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนนี้นะพวกนายนะเหมือนจะมีน้ำขายนะเว้ยอ่า
โอ้
โอ้ โอ้ยเป็นชากระป๋องเหรอเนี่ย
ใช่นี่เป็นแบบกระป๋องแล้วนี่เป็นแบบว่าเป็นแก้วแก้วมากินดีกว่านะนี่เราสามารถกินได้
เออฉันขอเป็นแก้วเลย
จ้วบไปเลย
รสชาติสบายจริงๆเลยอร่อยแบบว่าจืดๆนะ
โอเคอะไรแบบว่าจืดๆตรงนี้เหมือนจะไม่มีอะไรมากนะมีเป็น
เออคืออะไร
water gun zone เนี่ยตรงนี้โอ้ย
เราต้องเข้าไปยิงกันในนั้นเหรอ
เออ
เราสามารถเล่นยิงปืนฉีดน้ำได้โดยจ่ายยี่สิบบาทตรงนี้แหวมีเงินไหม
ฉันมีอยู่ร้อยหนึ่งเว้ย
โอ้ยฉันมีแค่สี่สิบแปดบาทเอง
โอ้ยมันได้อยู่มันได้อยู่นี่ยี่สิบเองใช่ไหมเรามาลองกดดูซินี่
อ่ะเข้าไปกันเลย
แล้วมาเล่นยังไงต้องรอดูนะ
ไอ้สามสองหนึ่งเริ่ม
ไม่อ๋อ
ไอ้ ไอ้ยิงแยกกันนะเนี่ย
เออ
เออ
อ๋อก็คือยิงตัวที่โผล่มาโอเคปืนฉีดน้ำยิงแบบนี้โอ้นึกว่าจะยิงกันเองได้
อ๋อ
ทำไมปืนมันถึงได้แรงขนาดนี้
อ๋อ
อ๋อพวกนายอย่าลืม reload นะเว้ยเมื่อกี้ฉันลืม
โอ้ยจะโดนยิงรัวๆเลย
เออนี่ก็ยิงอันนี้ไปเรื่อยๆทุกคนเออก็ถือว่าสนุกอยู่นะเวลาใกล้หมดแล้ว
โอ้ ย มันออกมาเร็วมากยิงไม่ทันเลย
โอเค
อ๋อ
เวลาใช้หมดแล้วว่ะแล้วได้มาเป็นดาวมานะเว้ยไม่ได้เงินนะ
โอ้โห
อ่ะนายได้ดาวเท่าไหร่อ่ะจะเกิบอ่ะ
สามร้อยหกพวกนายแหละ
ฉันได้สองร้อยเก้าสิบอ่ะ
ทำไมฉันได้เก้าสิบเจ็ดเอง
โอ้ยแล้วเหมือนว่าตรงนี้มีปืนฉีดน้ำขายว่ะ
โอ้โห ราคาสี่สิบห้าบาทเอง
ว้าว
แต่ถ้าเงินน้อยซื้ออันมินิได้ฉันซื้ออันใหญ่เลยนี่สีนี้เออแล้วก็ยิงปืนใส่กันได้สงกรานต์นะทุกคน
นี่เลยยิง
นี่ให้ยิงใส่คนทำมาหากินเลย
<laughs> ยิงใส่น้ำจิ้มเลยรสชาติจะได้เข้มข้นน้อยลง
งำโอ้ยลูกชิ้นเขาก็อร่อยดีนะเนี่ย
โอ้โห ฉันว่านายควรจะอิ่มได้แล้วนะฉลามนะ
เออกินไปตั้งเยอะแล้วนะ
ฉันไปยิงปืนย่อยมาแล้วเมื่อกี้อ่ะ
โหย่อยเลยแม่